สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับในการ manifest ตัวเองต้องบอกก่อนว่าพื้นดวงคนวันอาทิตย์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นมุ่งมานะเป็นคนที่โฟกัสอย่างใดอย่างหนึ่งและตั้งใจที่จะทำแต่ตอนนี้คืออยากให้คุณค่อนข้างที่จะปล่อยวางตัวเองบ้างในตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของตัวผลงานที่เราได้การดีลในการทำอะไรต่างๆอยากจะบอกว่าคุณต้องปล่อยวางบ้างเพราะบางทีคือการที่คุณคาดหวังมากโดยที่ว่าคุณตั้งเป้าไว้ร้อยหรือเกินร้อยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราค่อนข้างที่ว่าจะหนักกับตัวเองลองปล่อยวางกับตัวเองดูแล้วลองทำงานแบบใน feel ที่สบายๆผลที่มันจะตามมาจะได้ดีกว่า อืม
อืม
รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆด้วยนะเพราะบางทีคือเป็นคนค่อนข้างที่จะดูเหมือนเป็นคนชิลๆเป็นคนที่ดู friendly แต่มันจะมีเขาเรียกรังสีความจริงจังอยู่
อืม
มันก็เลยจะทำให้ว่าบางทีเหมือนว่าเราปรับ feel ไม่ทัน คืออย่างเช่นกำลังบอกว่าคุยเรื่องงานอยู่เสร็จปุ๊บพอมาเข้ากับครอบครัวยังไม่ทิ้ง feel ของการทำงาน
อืมอืม
มันก็เลยจะทำให้ว่าแลดูว่าสถานการณ์ณตรงนั้นมันดูอึดอัดอยากให้ว่าค่อยๆลองปรับดูมันจะทำให้ว่าคุณเห็นมุมมองอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นอ่ะนี่คือสำหรับคนวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
อ่ะ ต่อสำหรับคนวันจันทร์นะจ๊ะใครวันจันทร์มั้งเนี่ย ตึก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 
ใครวันจันทร์ยกมือขึ้นหนึ่ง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 บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อืม มา สำหรับคนวันจันทร์นะครับอยากจะบอกว่าคนวันจันทร์เป็นคนที่ค่อนข้างที่ว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของว่าการพูดการเจรจาแต่ไม่ได้ว่าจะคล้ายกับคนวันพุธนะมันเป็นลักษณะการพูดการเจรจาออดออดอ้อนเป็นคนพูดมีวาทศิลป์ในการพูด มีเสน่ห์ในการพูดอะไรอย่างนี้ละกันแต่ว่าทางนี้ทางนั้นน่ะคือเป็นคนที่ว่าในมุมกลับกันจะเป็นคนที่โดนเอาเปรียบค่อนข้างมาก เพราะเป็นคนที่ดูแล้วเหมือนเป็นคนหัวอ่อนและที่สำคัญเขาจะเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยชอบพูดอะไรที่ว่าอยากทำให้ขัดใจคนอื่นสิ่งที่ว่าจะต้องปรับแก้ถ้าอยากให้ว่าเราเป็นคนที่ว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆมีคนที่เคารพมากขึ้นนะคืออยากจะบอกว่าให้ลองกล้าปฏิเสธดู
อืม
ลองลองเป็นลองกล้าให้คนเขาเกลียดดูต้องบอกอย่างนี้เพราะบางทีเราจะได้ ทำในสิ่งที่เราอยากทำเราไม่จำเป็นต้องไปเกรงใจใครเราไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปนั่งแคร์ใครทั้งโลก แค่ให้เราทำแล้วเรามีความสุขในทุกๆวันของเราลอง กล้าให้คนอื่นเกลียดก่อน อ่ะแล้วคุณอ่ะจะเริ่มเห็นมุมมองต่างๆของคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อืม อืมอืม
จริง อันนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์
ค่ะ
แม่ ต่อ สำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับ คนเกิดวันอังคารต้องบอกงี้เป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมานะคิดอะไรคิดทำแล้วทำเลยทำแบบว่าต่อให้รู้ว่ามันไปไม่ได้ก็ยังดันทุลังที่จะทำลองโอนอ่อนผ่อนตามดูตามกระแสลองฟังคนรอบข้างดูแล้วคุณจะเห็นในมุมมองต่างๆที่มันกว้างขึ้นลองเก็บรายละเอียดจากคนข้างตัวบางทีเคยได้ยินคำนี้ไหม หนูกับราชสีห์
อืม
อืมมันจะเป็นฟิลนั้นบางทีเราคิดว่าเรามองแต่จุดใหญ่ๆมองแต่จุดใหญ่ๆแต่บางทีคือปัญหามันอาจจะอยู่แค่ปลายเท้าเรานี่เองแต่เราดันมองไม่เห็น
อืม อืมอืม
ลองดูสำหรับคนวันอังคารเนาะอืม อ่ะใครเนี่ยใส่ใส่จัด
เออ
<laughs> มาต่อไปคน คนวันพุธนะครับคนวันพุธ คนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าในการเจรจาค้าขายพูดอะไรต่างๆวาทศิลป์ค่อนข้างที่จะดีกว่าคนวันจันทร์แต่ในเรื่องของเสน่ห์ต้องบอกงี้ถ้าการเสน่ห์ในคำพูดคนวันจันทร์จะเด่นกว่าแต่สำหรับคนที่มีวาทศิลป์ในการพูดเพื่อให้ได้หรือพูดเพื่อในการติดต่อเจรจาสื่อสารจะเป็นคนวันพุธอยากจะบอกว่าคนวันพุธเนี่ยบางทีอย่านะ อย่าพูดลักษณะสองแง่สองงาม เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพูดสองแง่สองงามนั้นปุ๊บ เขาเรียกว่าความศักดิ์สิทธิ์ในคำพูดของคุณจะลดลงครึ่งหนึ่ง
อืม
อืมเพราะฉะนั้นคือพูดพูดยังไงก็ได้ใช้คำพูดให้ถูกที่ใช้คำพูดให้ถูกทางมันจะนำพาให้คุณไปสู่เป้าหมายได้ไวที่สุด
อืม
อืมแล้วพูดยิ่งพูดด้วยเจตนาที่ดีมีวาทศิลป์ในการพูดรู้จักวิธีพูด รู้จักในการเข้าหาด้วยคำพูดมันจะทำให้คุณไปได้ไกลเกินกว่าที่คุณคิดฝันไว้อีก
อืม
อืมคุณจะได้ดีเพราะปากนั่นแหละครับสำหรับคนวันพุธนะครับ
อืม
มาต่อ วันพฤหัส เออพี่บอกวันพฤหัสพี่บอกไม่ใช่วัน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 อาทิตย์เนาะจำผิดโทษที มา สำหรับคนวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสถือว่าเป็นดาวใหญ่เป็นวันที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นมุ่งมานะแต่บางทีอาจจะ เป็นคนที่ว่าค่อนข้างที่จะมองมองในลักษณะของ มองคนโดยรอบ จนบางทีลืมมองในมุม ที่ตัวเองพลาดของตัวเอง อยากให้ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เก็บรายละเอียดเลยตรงเนี้ยหรือว่าต้องการที่จะก้าวพัฒนาต่อไปเราต้องยอมเปิดใจ กับการที่ยอมรับความคิดเห็นต่างๆจากผู้น้อยก็ดีจากเพื่อนก็ดีจากคนที่อายุอ่อนกว่าก็ดีหรือว่าญาติพี่น้องที่ว่าคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคนวันพฤหัสจะเป็น feel อย่างนี้เขาจะมีอีโก้เป็นอีโก้ในทางที่ดีนะแต่บางทีอีโก้ของเขาอ่ะมันจะเป็นในลักษณะเหมือนครูบาอาจารย์
อืม
แล้วมันจะไม่มีใครกล้าสอนไม่มีใครกล้าเตือนแต่เราลองบอกว่าเอ้ยถ้ามีอะไรอ่ะลอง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 บอกเราได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณจะเห็น จุด ที่ว่าทำให้คุณเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ว่าเป็นทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นอ่ะ
อืม
เยอะแยะเลย
อืม
ลองดูสำหรับคนวันพฤหัสนะครับ
ลองดู
มา ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์เนี่ยต้องบอกอย่างนี้คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ในตัว ไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่ง แต่เสน่ห์ในตัวในที่เนี้ยมันมีในมุมที่ว่าค่อนข้างที่จะแปลกนิดนึงมันเป็นลักษณะของคนที่ไม่ชอบทิ้งความทรงจำเก่าๆออกจากตัว เป็นการยึดติดอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ เป็นคนชอบที่จะหาตั้งคำถามกับคำว่าทำไมกับอดีตที่มันผ่านมาแล้ว ให้ลองปล่อยวางดูเมื่อคุณปล่อยวางได้เมื่อไหร่คุณจะเริ่มเห็นคำตอบ เมื่อคุณเลิกถามตัวเองว่าทำไมเมื่อไหร่คุณจะเริ่มเห็นคำตอบ คุณจะเห็นเส้นทางในการที่คุณจะ move on ไปจุดใหม่ๆจุดต่างๆนะครับอันนี้สำหรับคนวันศุกร์บางทีอ่ะคนวันศุกร์อ่ะเหมือนคนที่ว่าบทบางทีนะเขาจะคิดเหมือนว่าย้ำคิดย้ำทำ อยู่กับที่ คือบทที่อยากจะคิดอ่ะก็จะคิดอยู่นะจนกว่าเขาจะได้คำตอบลองปล่อยวางดู อืมโดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์คนวันศุกร์อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลัก เพราะงั้นคือลองอยากอยากแนะนำว่าลองเพราะไหนๆว่าปีใหม่แล้ว ลองปรับเปลี่ยนบางทีมันเป็นแค่จุดเล็กๆอ่ะบางทีเรารู้อยู่แล้วแหละแต่แค่เรายังไม่เปิดใจที่จะยอมรับข้อผิดพลาดตรงนั้น นะครับ ต่อไป คนวันเสาร์ ไม่อยากจะพูดเลยคนวันเสาร์เขินเองเปิดเองเขินเอง เขินจัง
เหนื่อยจัง สวัสดีค่ะแม่เกด
แม่เกดสวัสดีครับวิวันนี้ขอบคุณแม่เกดมากที่เข้ามาในไลฟ์ของโยก คนวันเสาร์อ่ะ ดูจากไพ่ก็ได้ดูจากตัวโยกเองก็ได้เอาง่ายๆคนวันเสาร์จะเป็นคนที่ค่อนข้างอดค่อนข้างทน ทนกับในเรื่องที่ไม่ควรจะทน แต่จะปีแตกกับในเรื่องที่ไม่ควรปีแตกมันเป็นอะไรที่มันมีความย้อนแย้งต่อเนื่องกันอยู่เสมอ แล้วที่สำคัญคือ มันเป็นลักษณะอย่างนี้ชอบทนกับในสิ่งที่มันไม่ควรทนอ่ะแล้วจะชอบหาตรรกะมาปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะเขาเป็นอย่างนั้นเออไม่เป็นไรหรอกเพราะบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นอยากให้ลองแบบว่า ตั้งตรรกะใหม่ปรับเข็มตรรกะใหม่ ไม่ต้องมองว่ามันดีหรือไม่ดีนะอย่าเอาบรรทัดฐานสังคมมานะแต่อยากให้เอาในลักษณะของ ความเป็นจริงของโลก ความเป็นจริงของของสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราจะรู้เลยว่าหนังนั้นมันดีหรือมันไม่ดีเพราะฉะนั้นคือปรับมันมาว่าในส่วนของตรงเนี้ย เราต้องมองว่าให้มันเป็นกลางที่สุดแล้วคุณจะก้าวจากวังวนเดิมๆที่มันทำให้คุณทุกข์ใจไปได้ นะครับอันนี้คือสำหรับคนวันเสาร์เพราะฉะนั้นอันนี้คือสำหรับเขาเรียกการเปิดไพ่ในการพัฒนาตัวเองหรือแก้ไขจุดบอดของตัวเองสำหรับคนวันทั้งเจ็ดยกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่ามีใครอยากจะถามอะไรสามารถสอบถามได้นะครับ
ค่ะ อ่า เปิดช่องทางสอบถามหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูดวงหรือสอบถามเกี่ยวกับ อ่า ดวงหรือขนมติดต่อยังไงคะ เชิญค่ะ
อ่า สามารถติดต่อได้กับเอ่อ Facebook หยกได้เลยครับผมหรือไม่ก็คือในเอ่อต่อต่อในนี้ได้เลยครับผมจับ user นี้ครับหมีเมธถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเป็นเอ่อของตัวบ้านฟ้าก็จะว่าจะเป็นตรีเมธครับผมที่ H R W E แล้วก็เป็น M E S H ครับผม
ค่ะ บอกเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะ
ศูนย์ หก สาม ห้า ห้า เก้า สอง สี่ หก ห้าครับ